That's my point exactly.
กลายเป็นข่าวฉาวอีกครั้งนะคะสำหรับสถานีโทรทัศน์
Sometimes
Fox ในสหรัฐค่ะ หลังจากผู้ประกาศรุ่นใหญ่อย่างเอริกบอลลิงถูกกล่าวหาว่าเขาส่งภาพอนาจารของตนเองให้กับเพื่อนร่วมงานหญิงจำนวนหลายรายนะคะ โดยสื่อต่างประเทศรายงานว่ามีหญิงสาวที่ทั้งเคยทำงานด้วย หรือเป็นเพื่อนร่วมงานกันในขณะนี้อย่างน้อย 3 คนค่ะ ระบุว่าได้รับรูปภาพดังกล่าวทางข้อความ และเมื่อพวกเธอตอบกลับว่าไม่ต้องการเห็นรูปเหล่านี้อีก เอริกจึงค่อยหยุดส่งรูปภาพดังกล่าวค่ะ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังระบุว่ามีอีกหลายคนนะคะที่เคยได้เห็นภาพและเหยื่อเคยเล่าให้ฟังมาก่อน และแม้ว่าตัวแทนของผู้ประกาศคนดังจะยืนยันว่าเอริกโบลิงไม่เคยมีพฤติกรรมดังกล่าวเด็ดขาด แต่สถานีโทรทัศน์ก็ได้ออกประกาศพักงานของผู้ประกาศรุ่นใหญ่รายนี้ จนกว่าผลการสืบสวนจะได้ข้อสรุปค่ะ ประเด็นนี้ถูกจับตาจากบุคคลภายนอกเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่าเมื่อปีก่อนค่ะย้อนไป ผู้บริหารอย่างโรเจอร์เอลิสนะคะก็ต้องก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ของสถานี หลังถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศพิธีกรสาวที่ร่วมงานกันอย่างเกรเชนคาวสัน ส่วนเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะบิลโอไรลี่พิธีกรข่าวชื่อดัง ก็ถูกบังคับให้ลาออก เพราะโดนร้องเรียนว่าล่วงละเมิดทางเพศเพื่อนร่วมงาน เหตุการณ์เหล่านี้จึงทำให้ประเด็นการคุกคามทางเพศผู้หญิงในสถานที่ทำงาน โดยเฉพาะในวงการสื่อสารมวลชนถูกจับตามากยิ่งขึ้น และถูกพูดถึงเพื่อให้มีการจัดการอย่างจริงจัง
Kelly goes out, Carlson goes in, the ratings stay the same or even go up.
นั่นเองค่ะ